เบื้องลึกเบื้องหลังที่เขาไม่บอกคุณ วันนี้ผมจะปอกเปลือกให้ดูจนเห็นไส้ใน พวกที่นั่งเสวยสุขบนกองเงินที่โกงคนไทยไป วันนี้ถึงคราวที่พวกมันต้องหนาวสะท้านไปทั้งตัวแล้ว ปปง.เขาจัดหนักจัดเต็ม ล้างบางแก๊งต้มตุ๋นทั้งในประเทศและข้ามชาติแบบถอนรากถอนโคน นี่ไม่ใช่การยึดทรัพย์แบบพอเป็นพิธีนะ แต่นี่คือการกวาดเรียบ ตัวเลขที่ยึดมาได้เท่าไหร่รู้ไหม ไม่ใช่แค่หลัก 10 ล้านร้อยล้าน แต่ตัวเลขมันวิ่งไปถึง 13,744 ล้านบาท 13,000 ล้าน ทำไมถึงยึดได้เยอะขนาดนี้ ก็เพราะว่าปปง.เขาไม่ได้อยู่ๆเดินดุ่มๆเข้าไปยึดนะ เขาเรียกไอ้พวกนี้มาคุยแล้ว ให้โอกาสมาชี้แจงแล้วว่าเงินทองมหาศาลขนาดนี้เอามาจากไหน แต่เป็นไงล่ะ อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งตอบไม่ได้ หลักฐานมันมัดคอแน่นจนดิ้นไม่หลุด ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์มันมาจากน้ำตา มาจากความเดือดร้อนของคนไทยทั้งนั้น พอจนมุม ปปง.ก็ไม่รอช้า ส่งเรื่องให้อัยการฟ้องศาลยึดให้หมด เอาเข้าคลังหลวงไปเลย แล้วเงินมหึมาขนาดนี้มันมาจากไหนกัน ใครคือเจ้าของ ผมจะไล่เรียงให้ฟังทีละตัวเลย ตัวเป้งสุด หนักที่สุด คือแก๊งของไอ้เบนสมิธกับยิมเหลียก แก๊งนี้แก๊งเดี่ยวโดนไป 12,000 ล้าน ย้ำอีกที 12,000 ล้าน มีหมดทั้งที่ดิน คอนโดหรูใจกลางเมือง รถยนต์ซุปเปอร์คาร์ แต่ที่มันน่าเจ็บใจที่สุดคืออะไร เรือยอชต์โอ้โห เอาเงินคนไทยไปซื้อเรือยอชต์ลอยทะเลสบายใจเฉิบ เหมือนเราเป็นแค่ตู้ ATM เดินได้ให้พวกมันกดเล่น ยังไม่หมด ข้ามไปที่เพื่อนบ้านเราหน่อย เสี่ยใหญ่จากกัมพูชา เฉินจื้อแห่ง Prince Group รายนี้ก็โดน ทั้งฉ้อโกงออนไลน์ ค้ามนุษย์ ฟอกเงินผ่านคริปโต มาครบสูตรเจ้าพ่ออาชญากรรมเลยทีเดียว โดนกวาดไปอีก 345 ล้าน ไหนจะเจ้าพ่อก๊กอ่าน เครือข่ายข้ามชาติ โดนไปอีก 560 ล้าน แล้วก็ไอ้พวกแก๊งเล็กแก๊งน้อยในบ้านเรา แก๊งเอืออังกูล ที่ชอบสร้างไลน์กลุ่มปลอมๆ หลอกให้คนไปเทรดหุ้นน่ะ ก็โดนไปอีก 40 กว่าล้าน คำถามสำคัญที่สุดก็คือ แล้วเงินทั้งหมดนี้จะไปไหนต่อ จะเข้าหลวงหมดเลยหรือเปล่า แล้วคนที่โดนโกงไปล่ะ จะได้อะไรคืนมาบ้าง นี่คือประเด็นที่ผมอยากจะย้ำให้พี่น้องฟังชัดๆ ปปง.เขาประกาศออกมาแล้ว เงินกองนี้ เงินที่ยึดมาจากหยาดเหงื่อแรงกายของคนไทย กฎหมายเปิดทางให้สามารถนำกลับมาเฉลี่ยคืนให้กับผู้เสียหายได้ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าคุณหรือคนใกล้ตัวคุณ เคยตกเป็นเหยื่อของไอ้แก๊งสารเลวพวกนี้ เตรียมเอกสารหลักฐานของคุณไว้ให้ดี เตรียมตัวให้พร้อม นี่ไม่ใช่การตีปลาหน้าใสแล้วปล่อยให้เน่า แต่นี่คือการเอาปลากลับมาทำกับข้าวให้เจ้าของตัวจริงได้กิน เรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้แน่ นี่เป็นแค่ยกแรกของการล้างบางครั้งใหญ่เท่านั้น อยากรู้เบื้องลึกกว่านี้ว่าใครจะโดนเป็นรายต่อไป แล้วขั้นตอนการขอเงินคืนต้องทำยังไง กดติดตามช่องเราไว้ อย่าให้ใครมาหลอกคุณได้อีก ผมจะเกาะติดทุกเคลื่อนไหว แล้วมาขยี้ให้ฟังแบบถึงพริกถึงขิงที่นี่ที่เดียว
เอาละครับ มาดูกันให้ลึกกว่าเดิม คุณคิดว่าเรื่องนี้มันจบแค่ยึดเงินหมื่นล้านแล้วก็แยกย้ายเหรอ ไม่ใช่ นี่มันคือการส่งสัญญาณ คือการตบหน้าพวกอาชญากรข้ามชาติฉาดใหญ่ แล้วตะโกนบอกดังๆว่า แผ่นดินไทยไม่ใช่สนามเด็กเล่นของพวกแก ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ ก็เพราะว่าพฤติกรรมของแก๊งพวกนี้มันเหยียบย่ำหัวใจคนไทยมานานเกินไปแล้ว พวกมันมองประเทศเราเป็นอะไร เป็นแค่ทางผ่าน เป็นที่ฟอกเงิน เป็นแหล่งกบดานชั้นดีที่กฎหมายเบาบางอย่างนั้นเหรอ พวกมันคิดผิด การที่ปปงกล้าชนกับตัวเป้งระดับเฉินจื้อหรือก๊กอานที่มีอิทธิพลนอกประเทศเนี่ย มันแสดงให้เห็นว่ายุคสมัยของการเกรงใจอาชญากรมันจบสิ้นแล้ว นี่คือยุคของการล้างบ้านครั้งใหญ่ กวาดทุกอย่างที่มันสกปรกใต้พรมออกมาให้หมด แล้วคำถามที่น่าสนใจคืออะไร คำถามคือทำไมพวกนี้ถึงได้ใจกล้ามาตั้งรกรากสร้างเครือข่ายในบ้านเราได้ขนาดนี้ ผมจะตอบให้ ก็เพราะมันมีนอมินีคนไทยบางคนที่เห็นแก่เงิน คนที่ยอมขายชาติ ขายศักดิ์ศรี เพื่อแลกกับเศษเงินที่พวกโจรนี่โยนให้ไงครับ การยึดทรัพย์ครั้งนี้มันเลยไม่ใช่แค่การตัดแขนตัดขา แต่เป็นการขุดรากถอนโคนไปถึงไอ้พวกตอที่คอยให้สารอาหารกับแก๊งชั่วๆพวกนี้ด้วย ลองดูทรัพย์สินที่ยึดมาสิ เรือยอชต์คุณพระ นี่มันไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความเหิมกระเริม พวกมันล่องเรือเสพสุขกันบนกองเงินที่รีดไถมาจากน้ำตาคนไทย มันเหมือนการสร้างปราสาททรายบนความทุกข์ของคนอื่น วันนี้คลื่นลูกใหญ่ที่ชื่อว่ากฎหมายไทย ได้ซัดปราสาทของพวกมันพังทลายไม่เหลือซากแล้ว แล้วไอ้แก๊งเบนสมิธที่โดนหนักสุด 12,000 ล้านนี่ล่ะ นี่มันคือตัวอย่างคลาสสิกของพวกฝรั่งหัวใส ที่มาจับมือกับคนในชาติทำเรื่องเลวร้าย หลอกลวงครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ คิดว่าฉลาดเหรอ คิดว่าเจ้าหน้าที่ไทยเราจะตามไม่ทันหรือไง สุดท้ายก็ไม่รอด โดนรวบยกเข่ง ทรัพย์สมบัติที่สะสมมาทั้งชีวิตจากการโกงคนอื่น ตอนนี้กำลังจะถูกเปลี่ยนมือกลับไปสู่เจ้าของที่แท้จริง นั่นคือประชาชนผู้เสียหาย นี่คือจุดที่สำคัญที่สุด การที่ปปงประกาศชัดเจนว่าจะนำเงินมาคืนให้ผู้เสียหาย มันคือการพลิกเกมเลยนะ จากเดิมที่คนอาจจะสิ้นหวัง คิดว่าโดนโกงไปแล้วก็แล้วกัน สูญเปล่า แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ รัฐกำลังทำตัวเป็นพระเอกขี่ม้าขาว ทวงเงินคืนมาให้ประชาชน มันคือการบอกว่ารัฐไทยไม่ทอดทิ้งคนไทยด้วยกันเอง ใครก็ตามที่เคยตกเป็นเหยื่อแก๊งพวกนี้ คุณไม่ใช่ผู้แพ้ในเกมนี้อีกต่อไปแล้ว การกระทำของปปงครั้งนี้จึงเป็นมากกว่าการบังคับใช้กฎหมาย แต่มันคือการซื้อใจและสร้างศรัทธาให้กลับคืนมาสู่สังคมไทยทำให้เราเห็นว่าประเทศเรายังมีหน่วยงานที่พึ่งพาได้ ยังมีคนที่พร้อมจะสู้เพื่อผลประโยชน์ของคนไทยอย่างแท้จริง เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆ แน่นอน และผมจะตามเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวมาให้คุณผู้ชมได้รู้ก่อนใคร ติดตามช่องของเราไว้ให้ดี ดูภาพรวมทั้งหมดนี่สิครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊งฝรั่งขี้นกเบนสมิธหรือเจ้าพ่อกัมพูชาอย่างเฉินจื้อกกอ่าน หรือแม้แต่ไอ้แก๊งคนไทยที่หลอกกันเองในไลน์ ทั้งหมดนี่มันมีจุดร่วมเดียวกันคืออะไร รู้ไหม พวกมันเห็นประเทศไทยเป็นบ่อเงินบ่อทองนะ เป็นแผ่นดินที่พวกมันจะเข้ามาสูบ มาตักตวงผลประโยชน์ โกงคนของเรา เอาเงินของเราไปเสวยสุข แล้วทั้งหมดนี่มันบอกอะไรเรา มันสอนอะไรเรา มันบอกว่ายุคที่ใครจะมองประเทศไทยเป็นสนามเด็กเล่นของอาชญากร เป็นตลาดให้เข้ามาหลอกคนแก่คนเฒ่า มันจบแล้ว การทำงานของปปงครั้งนี้ไม่ใช่แค่การจับปลาซิวปลาสร้อย แต่มันคือการลากวาฬขึ้นมาบนฝั่ง คือการส่งสัญญาณไปทั่วโลกว่าแผ่นดินนี้มีเจ้าของ แผ่นดินนี้มีกฎหมาย และกฎหมายของเรามันกัดเจ็บ ที่สำคัญที่สุดคืออะไร คือเงินกว่า 13,000 ล้านบาทที่ยึดมาได้ มันไม่ได้หายเข้ากลีบเมฆ แต่มันกำลังจะถูกส่งกลับไปหาเจ้าของที่แท้จริง นั่นคือพี่น้องคนไทยที่เป็นผู้เสียหายไง นี่แหละคือความยุติธรรมที่จับต้องได้ ไอ้พวกอาชญากรข้ามชาติพวกนี้มันทำกับประเทศไทยเหมือนอะไร รู้ไหมครับ มันเหมือนเราเป็นเจ้าของบ้าน แล้วมีไอ้คนพาลข้างบ้าน ย่องเข้ามาเปิดตู้เย็นบ้านเรา กินของในตู้เย็นเราจนพุงกาง กินเสร็จไม่พอ ยังจะรื้อค้นเอาทีวี เอาเครื่องเพชร เตรียมหิ้วกลับบ้านตัวเองอีก แต่คราวนี้เจ้าของบ้านตื่นทัน ไม่ใช่แค่ไล่ตะเพิดนะ แต่จับล็อกประตู ขังมันไว้ในบ้าน แล้วบังคับให้อ้วกทุกอย่างที่กินเข้าไปออกมาให้หมด อ้วกเสร็จยังไม่พอ ถอดนาฬิกาหรู ถอดแหวนเพชรที่มันใส่อยู่ ยึดไว้เป็นค่าเสียหายด้วย นี่แหละครับ คือสิ่งที่ปปงกำลังทำ กำลังทำให้อาชญากรพวกนี้มันรู้ว่า ของที่ขโมยไป ยังไงก็ต้องคืน นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุด ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พวกมันโกงไปจากคนไทย จะต้องถูกทวงคืน ใครที่เป็นผู้เสียหายในคดีเหล่านี้ อย่าเพิ่งถอดใจ แสงสว่างมันมาถึงแล้ว ติดตามข่าวจากทางการให้ดี เพราะความจริงไม่เคยเกรงใจใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ จะได้ไม่พลาดทุกประเด็นร้อนที่คนอื่นไม่กล้าพูด แล้วเจอกันใหม่